สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องสิมาเว้าความฝันของบ่าวหน่องเองครับ ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ แล้วบ่มีผู้ใดบอกได้ครับ ว่าเลขสิเป็นอีหยัง ฝันสิดีส่ำใด อันนี้ก็บ่มีผู้ใดบอกได้ครับ แต่ว่าสิมีโชคหรือบ่มีโชค อันนี้บ่าวหน่องก็บ่ฮู้กันนะครับ แต่ว่าบ่าวหน่องฝัน บ่าวหน่องก็อยากมาเว้าสู่ฟัง ถามว่าฝันดีบ่ ในอีกมุมหนึ่งก็ว่าฝันดีนะ แต่ว่าบ่ฮู้สิแปลเป็นเลขหยัง เพราะว่าในฝันน่ะ มันบ่มีตัวเลขครับ ก็เลยบ่ฮู้ว่าสิฝันแบบนี้ เลยบ่ฮู้ว่าสิแปลเป็นเลขหยัง บ่าวหน่องก็เลยอยากให้เอฟซีแปลให้ แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ให้บ่าวหน่องนำนะครับเด้อว่าฝันแบบนี้เฮาสิตีเป็นตัวเลขอีหยัง งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 68 หรือว่าสิมาบอกลางอีหยังสักอย่างบ่ ประมาณนี้ บ่าวหน่องฝันว่าบ่าวหน่องได้ขึ้นบ้านใหม่ครับ ในฝันน่ะ ในฝันเด้อ ในฝันนี่มีคนอยู่ประมาณห้าหกคน เป็นผู้ชายวัยกลางคน ในฝันน่ะก็มีอาจารย์นิรนาม แล้วก็ผู้ชายวัยกลางคนสามสี่คน เพิ่นมาหาบ่าวหน่อง เพิ่นก็มาถามว่า แม่นบ่าวหน่องบ่ บ่าวหน่องก็ว่าแม่น ไปขึ้น ไปนำผม ผมสิพาไปเบิ่งอีหยัง ว่าซั่น บ่าวหน่องว่าเป็นผู้ใดสิมาชวนบ่าวหน่องไป แต่ว่าบ่าวหน่องก็ไปเด้ บ่าวหน่องก็ไปนำเพิ่น พอบัดลงรถแล้ว เป็นเหมือนหมู่บ้านจัดสรร เป็นเหมือนหมู่บ้านจัดสรร บ้านมีแต่หลังงามๆ มีแต่หลังใหญ่ๆ บ่าวหน่องก็เลยว่า เอาพาผมมาหยังนี่ มานี่ เพิ่นก็เลยดึงมือผมไป นี่บ้านหลังนี้ของบ่าวหน่อง เพิ่นว่า เอาสิมาเป็นของผมได้จั่งใด ผมบ่ได้มาซื้อ เพิ่นว่ามีคนซื้อให้ เป็นบ้านสองชั้นหลังบักใหญ่หนึ่ง นี่เตรียมของขึ้นบ้านใหม่ให้แล้ว เพิ่นว่าจั่งซี้นะ คือจั่งแบบว่า เตรียมของไว้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว พร้อมที่จะให้บ่าวหน่องทำพิธีขึ้นบ้านใหม่เลย บ่าวหน่องก็แปลกใจว่า เอ้า ลาวเป็นผู้ใด ลาวคือจั่งได้มาซื้อบ้านใหม่ให้ หลังบักใหญ่หลังบักโตเลย ผู้ชายคนนั้นบ่าวหน่องก็บ่ฮู้จัก แล้วก็อาจารย์นิรนาม เพิ่นก็ว่าฮู้จักเพิ่นอยู่บ่น้อง ผมก็เลยว่าบ่ บ่ฮู้จัก บ่าวหน่องเลยว่า ตอนแรกปฏิเสธเพิ่นไปได้ว่า ผมบ่เอาดอกครับ มันบ่แม่นบ้านผม บ่เอาจั่งใด บ้านเจ้าคักๆ นี่ ลาวก็เลยกางใบซื้อขายนั่นให้เบิ่ง นี่เด้ ชื่อเจ้า ชื่อเจ้าเป็นเจ้าของบ้าน ซื้อขึ้นเอา ไปขึ้นเอาบ้านใหม่เดี๋ยวนี้ เพิ่นว่า ผู้ชายคนนั้นบอก บ่าวหน่องก็เลยงงนะ บัดนี้ เข้าไปปุ๊บ เห็น เปิดประตูเฮือนเข้าไป เห็นรูปปั้นปู่อยู่กลางบ้านเลย บ่าวหน่องก็เลย เอ้า สะดุ้งตื่น แล้วรูปปั้นปู่ก็คือ องค์นี้นี่ล่ะ องค์แบบนี้ล่ะ องค์นี้ล่ะ ที่อยู่กลางบ้านน่ะ บ่าวหน่องก็ตกใจ บ่าวหน่องก็เลยหันไปถามผู้ชายที่เพิ่นพาบ่าวหน่องไป เพิ่นก็หายไป บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น บ่าวหน่องก็เลยบ่ฮู้ว่าสิแปลฝันแบบนี้ แปลแบบใด เอฟซี พ่อๆ แม่ๆ แปลให้บ่าวหน่องแหน่ครับ บ่าวหน่องก็บ่ฮู้ว่าบ่าวหน่องสิแปลเป็นตัวใด แต่ว่าเลขต่องวดบ่าวหน่องนั้น บ่าวหน่องก็ลงให้เบิ่งแล้ว 807 เลขต่องวด ก็เลยบ่ฮู้ว่าสิแปลเป็นเลขหยัง หรือว่าสิซื้อเลขตัวนี้บ่ หรือสิมีโชคใหญ่บ่ฮึ <laughs> บ่ฮู้เลยเนาะ เฮ้ย บ่แน่เด้ ลางคามีโชคใหม่ โอ้ ลางคามีโชคใหญ่ ได้บ้านหลังใหม่ก็ได้ อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดเด้ แนมในทางที่ดีก่อน <laughs> คนฝันแนมในทางที่ดี แต่ว่าแปลเป็นตัวเลขอีหยังนี่ บ่าวหน่องบ่ฮู้เด้อ แต่ถ้าว่าบ่าวหน่องฝันมื้อใด บ่าวหน่องฝันมาตั้งแต่คืนวันโกนแล้วครับ แต่ว่าบ่าวหน่องบ่เว้า แต่ว่าบ่าวหน่องบ่ทันเว้าฝันนะ บางคนก็สิว่า อันหยังสิฝันไวว่าแต่อิหยังประมาณนี้นะ แต่ว่ามันก็อดบ่ได้ ก็เลยอยากมาเว้าสู่ฟัง หรือสิเป็นจั่งใดหนอ บอกบ่ถืกคือกัน เอาอายุบ่าวหน่องนำบ่เนาะ เอาอายุบ่าวหน่องไปประกอบกัน อายุบ่าวหน่องนะครับ 45 ปีนะครับเนาะ ตุลานี่ก็ 46 ตุลา 46 วันเกิดบ่าวหน่องวันที่ 11 ตุลา 2522 เดี๋ยวบ่าวหน่องสิลงตัวเลข ไอ้วันเกิด ลงตัวเลขวันเกิดแล้วก็อายุให้นะครับเนาะ หรือว่าดีละ มันเป็นปริศนาอยู่นี่ล่ะ บ่าวหน่องก็เลยบ่ฮู้ว่า ปู่เพิ่นสิมาสื่ออีหยังบ่ หรือจั่งใด ก็ฝันแปลกๆ แต่ว่าบ้านนี่หลังใหญ่หลังงามแฮง จัดพิธี เพิ่นเฮ็ดเตรียมของไว้ให้บ่าวหน่องขึ้นบ้านใหม่ บ่าวหน่องก็ยังงงอยู่ว่า สิเป็นจั่งใด อีหยังประมาณนี้ หรือว่ามันมีลางมาบอกอีหยังสักอย่างหรือเปล่า บ่าวหน่องก็บ่ฮู้คือกัน แต่ว่าก็มองในโลก มองในแง่ดี มองโลกในแง่ดีไปก่อนเนาะ เฮาก็อย่าเพิ่งไปแนมหาเรื่องร้าย เฮาก็แนมหาเรื่องดีก่อน หรือว่าสิเป็นจั่งใดฮึ ผู้ใดมีคำแนะนำอีหยังดีๆ ทักไลน์มาบอกบ่าวหน่องแหน่ได้บ่ เด้อครับเด้อ แนะนำบ่าวหน่องแหน่ บ่าวหน่องบ่ฮู้สิแปล บ่ฮู้ว่าสิแปล บ่ฮู้ว่าสิไปจั่งใด แต่ว่าฝันแบบนี้ ก็เลยเอามาเว้าสู่ฟัง ก็ถือว่าเว้าสู่กันฟังครับ ตัวเลขอาจสิมีบ่หลาย แต่ว่าก็มีแค่เลขต่องวดที่บ่าวหน่องเคยลงไว้ให้ก็คือ 807 807 แล้วก็ 936 แล้วก็ 404 เลขหลวงปู่ ก็จักสิเป็นจั่งใด ก็บ่ฮู้คือกัน ลองพิจารณาให้บ่าวหน่องแหน่เด้อ หรือสิซื้อลอตเตอรี่ไว้บ่ 936 807 กับ 404 807 เออ บ่แน่เด้ ลองไปกดเบิ่งในแอปเบิ่ง เผื่อมี ลองไปกดเบิ่งในแอป เอาสามตัว เอาสามตัวหน้าก็คือ 936 สามตัวหลังก็คือ 807 กับอีกหางหนึ่งก็คือ 404 807 เออ บ่แน่ อาจสิถืกรางวัลใหญ่ก็ได้ <laughs> อาจสิถืกรางวัลใหญ่ อาจสิได้เงินไปซื้อบ้านหลังใหม่ก็ได้ เออ เป็นไปได้ เป็นไปได้ ลองเบิ่งนะครับเนาะ เอา จั่งใดก็ลองพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ อายุบ่าวหน่อง 45 ปีนะครับ 45 ปี บ่าวหน่องเกิดวันที่ 11 เดือนตุลา 2522 ก็เบิ่งไว้ ฟังไว้ เป็นแนวทาง เป็นพิจารณา แล้วก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์บ่าวหน่องนำแหน่ ว่าเลขมันสิเป็นตัวใด หรืออีมา หรือสิเป็นจั่งใด หรือสิเอาเลขตัวที่บ่าวหน่องเว้าขึ้นมาบางหันนี่บ่ 936 807 กับ 404 807 เป็นไปได้บ่ ก็บ่แน่เด้อเนาะ อิหยังก็เกิดขึ้นได้ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 68 ฝันบ่าวหน่องครับ ฝันแรกแหกหมาน ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี มีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ เฮ็ดหยังให้ประสบความสำเร็จทุกๆด้าน ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญ รับโชคไปนำกันครับผม 1 กรกฎาคม 68 สวัสดีครับ